อาทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุมคนน้องพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาพบปะกับดีเจปองอิสราเอลเส้นเก่าเส้นเคยตอนนี้ดีเจปองอิสราเอลก็ได้เดินทางมาที่บ้านภูด้ามขวัญเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ดีเจปองอิสราเอลก็ได้เดินทางมาที่สวนยาของพี่น้องเศร้าภูด้ามขวัญพี่น้องเอ้ยจากได้ก็มาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ สอง เอฟ ซี สุขุสุขคนก็ได้มาตามมาพี่น้องนี่มาเบิ่งอันสวนยาอันที่ภูด้ามขวัญนะพี่น้องเนาะเออนี่ก็มีต้นอ้อยต้นหยางน้ำเนาะพี่น้องเนาะเขาจะปลูกสลับซับซ้อนกันเนาะพี่น้องเนาะมีต้นหมากกระถอกกระถินเนาะพี่น้องเนาะเอออยู่ข้างสวนกาแฟเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ได้มาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดเนาะธรรมศาสตร์มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่เลยพี่น้องนี่มาเบิ่งเบิ่งเลยพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นบ่นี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 ่สวนยาพี่น้องเอ๋ยเออธงกว้างพี่น้องเอ๋ยเออมูลค่าที่เขาขายในแต่ละปีนี่ก็ตกประมาณเศร้าสามสิบล้านหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยเออนี่เห็นบอกพี่น้องนี่ต้นหมากเพชรหมากหยังเขาก็ปลูกสลับซับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะมีผักสลอกสลัดและแต่ก่อนแต่ว่าเขาก็เสียออกไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะเสียหญ้าเออออกไปน้ำกันเสียหญ้าเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ได้เออนี่เห็นบ่ลมพัดเย็นว้อยว้อยอยู่ตูบน้อยเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือตูบน้อยพี่น้องเอ้ยเออเอาเฮาตามไปเบิ่งตูบน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ได้เออสบายดี เอฟ สอง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องสุขุสุขคนมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสวนหญ้าผลกาแฟเนาะพี่น้องเนาะเออนี่มีสวนกาแฟน้ำเนาะพี่น้องเนาะเขาจะปลูกยาสลับใส่เพื่อเป็นรายได้เออรายได้เสริมก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ได้นี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยสวนกล้วยสวนหยังก็มีนะพี่น้องเออมีกล้วยมีหยังเนาะพี่น้องเนาะมีต้นกล้วยต้นหยังเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่เออนี่อุ้ยบรรยากาศซิวๆพี่น้องต้นมังหอกมังหุงก็มีเนาะพี่น้องเนาะเออโอ้โหพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศซิวๆขนาดพี่น้องเอ๋ยลมพัดเย็นว้อยว้อยพี่น้องเอ๋ยเออมังหุงก็จะแม่นดกเอาแท้ๆได้พี่น้องนี่มังหุงก็โอ้ยนี่ต้นเตี้ยๆแต่ว่าดกพี่น้องเอ๋ยนี่ต้นเตี้ยๆแต่ว่าดกพี่น้องเอ๋ยนี่นี่เห็นบ่เออมาเบิ่งมาส้มน้ำดีเจปอเอส วาย แอล ดีเจปอเอส แอล ก็สิพาไปเที่ยวทุกหนทุกแห่งเนาะพี่น้องเนาะเออมีสาดปูนอนอีกสบายนะพี่น้องเนาะนี่ก็คือกระท่อมพี่น้องเอ๋ยกระท่อมแล้วก็จะมีน้ำกินนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเอ๋ยเออโอ้ยนอนก็ได้สบายสบายพี่น้องเอ้ยเออเอาผู้สาวมาลินแถวนี้ก็สบายได้เนาะพี่น้องเนาะเออสบายสบายลมพัดเย็นว่อยๆนี่สาดก็มีปูนอนกับผู้สาวโอ้ยมวนซื่นอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะธรรมศาสตร์สดสวยงดงามพี่น้องแถวนี้เออมามามาตามมาหาดีเจปอง เอ็กซ์ วาย แอล ดีเจปอง เอ็กซ์ แอล กับสิพามาลินมาเที่ยวมาส้มอยู่ที่เมืองปากซองแขวงจำปาสักอยู่ที่บ้านภูด้ามขวัญพี่น้องตอนนี้เออต้นมะเพ็ดพี่น้องนี่คือมะเพ็ดป้อมพี่น้องมันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องนี่มะเพ็ดมันจะมีหลายสายพันธุ์เออดีเจปองพาไปทุกคนทุกแห่งเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้สวนนี่ก็จะเป็นกว้างขนาดพี่น้องเอ้ยสวนยานี่คือสวนยาเวอร์เนาะพี่น้องเนาะเออยาเวอร์ที่เขาสูบมันเนาะพี่น้องเนาะเออบ่แม่นยาอีหยังดอกก็คือยาเวอร์เนาะพี่น้องเนาะนี่หมักของหมักเพชรหรือว่าหมักพริกเนาะพี่น้องเนาะหมักพริกนี่ก็คือดอกยาพี่น้องเอ้ยดอกยาแล้วเขาจะปิดเอาใบมันเนาะพี่น้องเนาะปิดเอาใบมันไปตากแล้วเขาจะไปอ่าเขาจะไปซอยเป็นเส้นแล้วก็มานำขายเอาออกสู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะเออ รายได้นี่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ๋ยรายได้นี่เข้าสู่ครอบครัวนี่ก็โอ้ยคือเว้าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะระดับยี่สิบ สามสิบล้านพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออาชีพเสริมของเขาเด้ขนาดว่าอาชีพเสริมนี่ยังได้หลายเลยพี่น้องเอ๋ยก็ฟอกกาแฟอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีแต่แนวรวยๆเนาะพี่น้องเนาะเออดินดำน้ำซุ่มพี่น้องแถวเขตเมืองปากซองนี่พี่น้องเอ๋ยเฮาปลูกหยังก็เป็นได้พี่น้องเห็นก็ปลูกนี่อิหยังก็เป็นหัวสีขอกหัวสีไข่อิหยังเออมะกอกมะกล้วยหรือว่าอิหยังผักหญ้าแนวอื่นนี่ก็เป็นเบิดมะเขือมะแข้งนี่เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่อนน่ะมันก็จะมีมะเขือนี่เห็นบ่มะเผ็ดนี่ก็ดกเอาแท้ๆนี่ดกเอาแท้ๆพี่น้องเอ๋ยปลูกยางปลูกยายอยู่แถวนี้เนาะว่าง่ายๆก็คือบางที่เขาก็แบบว่าเฮ็ดในมันเหียอิหยังเลยมันก็สามารถเกิดได้เนาะพี่น้องเนาะถึงว่าเขาสิบ่ได้ปลูกโดยตรงแต่มันก็เกิดได้เนาะพี่น้องเนาะเออมันมีความเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแถวนี้นี่มะเขือนี่ก็โอ้ยมะเขืออิดนี่นี่พี่น้องเอ้ยกินกับตำมะกอกมะกล้วยนี่ก็แซ่บคือหยังเลยนี่มะเขือนี่นี่ต้นมะเขือนี่เออหลายพี่น้องเอ้ยหั่นมะเผ็ดก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลูกมักลองมักเล่นก็เป็นนี่ก็คืออันนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่คือมักเล่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือมักเล่นนี่เห็นบ่เออพี่น้องเอ้ยเออมาเบิ่งมาส้มเนาะพี่น้องเนาะพอดีเจปองเซลกับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ได้เนาะกะถามดีเจปองอิสเวลดีเจปองเซแนะนำให้ว่าเออแถวเมืองปากซองนี่มีแต่สวนยาหลายพี่น้องเอ้ยบอกง่ายๆซะเนาะสวนยาหลายพี่น้องเอ้ยนี่เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าเออมั่นคงก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเขาจะอันสร้างรายได้ให้ได้หลายล้านเนาะพี่น้องเนาะสู่ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเออตอนนี้เฮาก็เข้ามานั่งอยู่ในตูบเนาะพี่น้องเนาะนั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์ไปตามอ่าคือแบบว่าอันตามเวลาการพักผ่อนแหละเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนเฮาก็มาคอยผ่อนคลายเนาะพี่น้อง